ดีเด่นระดับจังหวัด และมอบโล่สิงห์ทอง ให้ผู้นำชุมชนที่รับการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ในงานมหกรรมรวมพลังคนดีแห่งแผ่นดิน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงแรมลักษวรรณรีสอร์ท บัดนี้การคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น จังหวัดเชียงรายได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว จึงขอเรียนเชิญท่านได้อัญเชิญโล่รางวัลพระราชทาน วางบนพานพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และมอบโล่สิงห์ทองให้ผู้นำกิจกรรมพัฒนาชุมชนชุมชนดีเด่นตามลำดับดังนี้
นะครับ จึงได้มอบหมายให้ผมมาปฏิบัติหน้าที่อัญเชิญโล่รางวัล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มอบโล่รางวัลสิงห์ทอง และมอบเกียรติบัตรแก่ท่านที่ผ่านการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี สองพันสิบสาม ในงานมหกรรมรวมพลังคนดีแห่งแผ่นดิน จังหวัดเชียงราย ตามที่กล่าวรายงานการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นจังหวัดเชียงราย ซึ่งดำเนินการมาทุกปี เพื่อยกย่องและเชิดชูเกียรติแก่ผู้นำชุมชน ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข และกิจกรรมอื่นๆได้แก่ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน องค์กรแกนหลักในการพัฒนาหมู่บ้าน ศูนย์ประสานงานองค์กรองค์การชุมชน และกลุ่มออมทรัพย์ เพื่อเกิดการผลิต ที่มีผลการปฏิบัติงานดี มีประสิทธิภาพ สามารถเป็นแบบอย่างได้ ผมต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่าน ที่ได้รับโล่รางวัลพระราชทาน โล่รางวัลสิงห์ทอง ประกาศเกียรติคุณข้าราชการดีเด่นพัฒนากรขวัญใจชุมชน และประกาศนียบัตรกลุ่มออมทรัพย์ เพื่อการมีรายได้ มีความสุขอย่างยั่งยืนตลอดไป สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงราย และกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ที่ได้เห็นความสำคัญในการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นเป็นประจำทุกปี จัดเป็นกิจกรรมมหกรรมรวมพลังคนดี แห่งแผ่นดิน ในปี สองพันสิบสาม นี้ และขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมสนับสนุนกิจกรรมนี้จนประสบความสำเร็จด้วยดีทุกประการ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญสืบไป ขอบคุณครับ
ชุมชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำอชชายหญิงนะครับ แล้วก็องค์กรต่างๆตามโบราณ อันนี้ในชุดที่หนึ่งนะครับ ขออนุญาตได้บันทึกภาพสวยๆเหล่านี้ไว้เพื่อที่เราจะนำไปไว้ที่หมู่บ้านเรานะครับ ตั้งแต่นี้ไปเข้มแข็งจะทำอย่างไรใจดีแล้วก็มีความสุขด้วยกันเนี่ยนะครับ เราก็คาดเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพ